สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์ วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต สำหรับท่านสมาชิกที่เกิดในราศี เมถุนนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไร ผมก็จะมาวิเคราะห์ มาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตให้เป็น แนวทางการดำเนินชีวิต ในช่วง เดือนพฤษภาคมนะครับ เพราะว่าในช่วง ปัจจุบัน การประกอบอาชีพหน้าที่การงาน ในช่วงสภาวะเหตุการณ์ โรคภัยไข้เจ็บโรคระบาด โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นกันทั่วโลก ชีวิตคนไทยเราก็เหมือนกันครับ ในช่วง โรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่มันมองไม่เห็นจะโคจร จะมาก็เจอกับตัวเราหรือไม่ ทุกคนทุกท่านก็ต้อง ระมัดระวังรักษาตัวเองนะครับ รักษาตัวเองแล้วก็ดูแลคนในครอบครัว จะได้ตั้งอยู่ในความประมาท เพราะโรคนี้ ถ้าติดไปตามผู้ใดแล้วโอกาสที่จะ ถึงขั้น หนัก สูญเสียชีวิตก็เป็นไปได้ครับ ท่านรักษาหายดีแล้วก็คงจะเป็นดวงชะตาชีวิตของท่าน ถ้าท่านรักษาไม่หายมีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวอยู่แล้ว อาจจะถึงขั้นรุนแรงหนักถึงขั้นเสียชีวิต ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวโคจรที่ ส่งผลอิทธิพลเคราะห์ร้ายหนักที่สุด ก็ช่วงเดือน ตั้งแต่ เดือนตุลาคมพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา คนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับผมก็ได้วิเคราะห์วิจารณ์ แนวทางมาตลอดนะครับเพราะว่าดวง ตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นช่วง ดวงชะตาชีวิตตกต่ำที่สุดนะครับ ตกต่ำที่สุดสำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนนะครับ ช่วง อิทธิพลของดาวราหูโคจรย้ายเข้ามา ทับลัคนาเกิดของท่านตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปลายปลายเดือนครับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ปี หกสอง เป็นต้นมาดาวราหูโคจรเข้าแทรก ดวงชะตาที่เริ่มดิ่งลงมาจากนั้นมาเลยครับ ในตามหลักของ อาจารย์ทั้งหลายก็บอกว่าดาวราหูเป็นดาวดี แต่แนวทางที่ผม ได้ เป็นข้อมูลสถิติในตัว หลักการของผมเองนะครับ ศึกษาค้นคว้ามา เป็นสถิติที่จะต้อง จำไว้ตลอดครับคนที่ดาวราหูสถิตโคจรทับลัคนาเกิดนี่เป็นสถิติที่ผม ได้ได้ดูเป็นแนวทางมาตลอด ก็เตือน ลูกศิษย์ลูกหามาตลอดนะครับที่ คน ชะตาชีวิตคนใดก็ตามที่ดาวราหูเข้าแทรกมักจะมีปัญหาอุปสรรคกับชีวิตมากพอสมควรครับ การประกอบอาชีพหน้าที่การงานอะไรก็อะไรก็ตามครับไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยสุขสมหวัง คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุนแรงหนัก เพราะอิทธิพลของดาวราหูสถิตโคจรเข้า ทับลัคนาเกิดแล้วก็ จะมีดาว ช่วงก่อนหน้านั้นก็มีดาวเสาร์อยู่นะครับ ดาวเสาร์ อยู่ในราศีธนูเป็นราศีตรงกันข้ามเล็งเก้าสิบองศาครับ เล็งดาว เล็งอยู่ในราศีเมถุนเก้าสิบองศาและดาวพฤหัส ดาวใหญ่สามดวงโคจรเข้ามากระทบกันรุนแรงหนักที่สุดนะครับ คนที่เกิดในราศีเมถุนและราศีธนูผมก็ แนะนำวิจารณ์บอก สมาชิกและท่านผู้ฟังเท่าท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชม ได้ดูเป็นตลอดนะครับผมก็ เป็นแนวทางการตักเตือนเพราะว่าบางคนบางท่าน อาจจะวิเคราะห์ว่า หมออาจารย์บางท่านอาจจะวิเคราะห์ว่าดาวใหญ่โคจรย้ายเข้าทับลัคนาเกิดจะส่งผลอิทธิพลดีแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับดาวใหญ่ดาว มีทั้งดาวบาปเคราะห์และทั้งดาว สุภเคราะห์โคจรเข้ามานะเพราะว่าเลวร้ายทั้งนั้นนะครับ ดาวใหญ่คือดาวราหูสถิตอยู่ในปีปีครึ่งนะครับ ดาวเสาร์อยู่ในราศีธนูก่อนนั้นก็มาสองปีครึ่งครับดาวพฤหัสโคจรอยู่ในราศีธนูเข้าเรือนของเขาอยู่ หนึ่งปีเต็มนะครับดาวพฤหัสและดาวราหู ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เพิ่งจะโคจร ย้ายไปในราศีมังกร คือ ตามหลักแล้วจะต้องโคจรย้ายออกจากราศีธนูไปจริงๆก็คือพ้นจริงๆก็คือ ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนู่นแหละครับ แต่ช่วงนี้เป็นดาวที่ ดาวเรียกว่าดาวมนดาวเดินไวกว่าปกติครับ อ่าเดินไวกว่าปกติอยู่ช่วงสามเดือนครับ กลางเดือนมีนา กลางเดือนมีนาเป็นต้นไปถึงเดือนกรกฎาคมกลางเดือนกรกฎาคมครับ มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมร่วมสี่เดือนครับดาวสองดวงนี้จะย้ายประมาณกลางเดือนกรกฎาคมจะโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในราศีธนูเหมือนเดิมนะครับ ราศีธนูเหมือนเดิมฉะนั้นคนที่เกิดในสองราศีราศีราศีเมถุนและราศีธนูนี่ ช่วงปีหกสามเป็นดวงที่ตกต่ำมากที่สุดนะครับดวงที่ตกต่ำมากที่สุด ดวงอุปสรรคเกิดขึ้นหนักที่สุดนะครับบางคนบางท่านคิด ทำร้ายตัวเองก็มีนะครับเพราะว่าการประกอบอาชีพการทำมาหากิน เป็นสิ่งที่ไม่ราบรื่นกับตัวท่านเองคนที่เกิดราศีเมถุนนี่ก็ ช่วงโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเลยนะครับเพราะว่าดาวราหูเป็นดาว ดาวราหูเกี่ยวกับโรคภัยโรคภัยก็คือโรคลึกลับนะครับโรคลึกลับที่มองไม่เห็นนะครับ ก็เหมือนในปัจจุบันนี่เลยครับโรคลึกลับที่มองไม่เห็น ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับดาวศุกร์โคจรเข้ามาทับราหูด้วย อ่าราหูเดิมดาวเจ้าเรือนเดิมคือดาวราศีเมถุน ไฟดินลม เกี่ยวกับเรื่อง ลมโดยเฉพาะนะครับโรคภัยไข้เจ็บทางลมทางวาตะ วาตะแปลว่าลมนะครับโรคภัยทางลมทางลมทางอากาศนั่นเองครับทางอากาศก็เหมือนเป็นโรคโรค โควิด สิบเก้า ก็เป็นโรคทางอากาศโรคติดต่อกันทางอากาศนะ ไม่ว่าจะเป็น อาการไออาการจามอาการพูด อ่าเรียกว่า น้ำลายกระเด็น โดนกันก็ถือว่าเป็นทั้งนั้นนะครับ เรียกว่า ภัยทางอากาศโควิด สิบเก้า ที่กำลัง ออยู่ มีปัญหาอยู่กับ ชีวิตคนทั่วโลกในปัจจุบันนี้ครับคุกคามชีวิต สัตว์โลกทั้งหลายในปัจจุบันนี้ครับนั่นคือภัยทางอากาศภัยทางลม โควิดหรือว่า เป็น โรคภัยไข้เจ็บที่ ติดต่อแนวทางใหม่ที่รุนแรงกว่าไข้หวัดนะครับที่รุนแรงกว่าไข้หวัดแต่ลักษณะไข้หวัดนะครับ อาการเป็นอาการลักษณะเดียวกับไข้หวัดแต่รุนแรงกว่านะครับก็เหมือน อิทธิพลของฤทธิ์ของยาของอาการนี่จะรุนแรงมาก ถ้าคนไหนร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ ที่มีเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วมีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็จะรุนแรงหนักนะครับ รุนแรงหนัก ฉะนั้นสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน ในราศีเมถุนต้องดูดวงชะตาของท่านให้ดีนะครับ ราศีเมถุน คนที่เกิดราศี มิถุนาเดือนมิถุนาไม่ใช่เป็นราศีเมถุนทุกคนทุกท่านนะครับท่านอย่าลืมนะครับ นะไม่ใช่ว่าท่านที่เกิด เดือนมิถุนายนแล้วจะเป็นคนที่เกิดราศีเมถุน ถ้าตามหลักโหราศาสตร์ไทยไม่เป็นอย่างนั้นทุกคนทุกท่านนะครับ นะเป็นเฉพาะบางคนบางท่านเท่านั้นนะครับที่เกิดราศีเดือนเมเกิดเดือนมิถุนายนจะเป็นราศีเมถุน นะครับคนที่ราศีเมถุนช่วงปีหกสาม ดาวราหูโคจรสถิตอยู่จะย้ายออกไปก็กลางเดือนธันวาคมนะครับถึงจะบทเคราะห์หามยามหนัก โรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนรุมเร้าอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้ โอกาสที่ท่านจะเสี่ยงเกี่ยวกับสุขภาพทรุดโทรมหนักมีมากที่สุดนะครับ ถ้าคนดาว ราหูโคจรทับโรคภัยไข้เจ็บ ผิดธรรมชาติ ผิดรูปผิดแปลกนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับ ท่านควรรักษาสุขภาพของตนเองนะครับดาวศุกร์โคจรเข้ามาทับ ดาวศุกร์โคจรเข้ามาทับไฟดินลมน้ำธาตุทั้งสี่เลยครับ ไฟดินลมน้ำนะครับ ไฟคือเท่าดาวเสาร์โคจรเล็งอยู่ครับ ดินคือพฤหัสนะครับพฤหัสคือดินอยู่ในตำแหน่ง ราศีธนูนะครับ ลมก็คือดาวราหูเป็นธาตุลมนะครับน้ำคือดาวศุกร์นะครับ ไฟดินและน้ำธาตุทั้งสี่โคจรประจบเข้ากันคือรุนแรงหนักที่สุดนะครับอีกลอกละลอกหนึ่งนะครับ อีกละลอกหนึ่ง ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับโรคภัยไข้เจ็บ โรคโควิด สิบเก้า นี่ก็ยังไม่สูญหายไปนะครับจนผ่านพ้นปีหกสามไปแล้ว จึงจะทุเลาเบาบางไปนะครับเพราะว่าคนที่ โรคติดต่อโรคพวกนี้โอกาสที่ติดต่อกันไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆก็มีมาก นะครับโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้นะครับนี่คือสำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนนะครับควรรักษาตนเองนะครับสุขภาพตนเองให้ดี นะครับอ่าควร ประพฤติปฏิบัติตามกฎกติกาที่รัฐบาลได้ประกาศไว้จะได้ไม่ต้องไป แพร่กระจายเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจะได้ไม่ต้องไปติดกันนะครับนะ ยังไม่ต้องไปติดกันเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้ ติดก็เหมือนไข้หวัดนะครับ อยู่ในบ้านเดียวกัน คนเราเป็นไข้หวัดสักคนหนึ่งมันจะต้องเป็นหมุนเวียนกันสี่คนห้าคนเป็นทั้งหมดทุกคนนะครับคนหนึ่งหายไปต่อยคนหนึ่งคนหนึ่งหายไปต่อยคนหนึ่งทั้งหมดทุกคนนะครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกัน โรคโควิดนี่ก็เหมือนกันนะครับโควิด สิบเก้า นี่ก็เหมือนกัน โอกาสที่จะติดกันง่ายมากที่สุดคนที่มีสุขภาพ แข็งไม่แข็งแรงนะครับมีอ่อนแอในโอกาสติดไม่มากที่สุดนะครับนะผมว่า นี่คือราศีเมถุนนะครับช่วงปีหกสามผมก็พูด เพื่อที่จะให้สมาชิกท่านผู้ชมได้มีสติ มีแนวหลักการความคิดนะครับจะได้ผ่านพ้นมรสุมชีวิตไปคนที่เกิดราศีเมถุนดาวราหูโคจรทับอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องการงานอาชีพการงานหน้าที่การเงินการทองช่วงนี้สุขภาพทรุดโทรมหนักเลยครับ ทรุดโทรมหนักต้องระวังด้วยนะครับโรคภัยไข้เจ็บดึกที่มองไม่เห็น ควรที่จะงดละสำหรับท่านที่ชอบดื่มชอบกินชอบเที่ยวก็งดละนะครับ โอกาสท่านที่จะติดโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้มีมากที่สุดนะครับขอเตือนสมาชิกไว้ก่อนนะครับ มาดูเรื่องการเงินการทองครับนี่คือตนุกุดุมกระนุหมายถึงว่าตัวตนตัวของบุคคลที่เกิดราศีเมถุนนะครับไม่ค่อยราบรื่นอยู่แล้วนะครับ ดาวศุกร์โคจรทับราหูราหูทับดาวศุกร์ทีนี้การเงินการทองสภาพคล่องไม่ดีนะครับการเงินการทองสภาพคล่องไม่ดี อย่าไปติดอยู่ในบ่วงแห่ง ในบ่วงแห่ง อบายนะครับเพราะว่าการเงินการทองสภาพคล่องอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการดื่มการกินการเที่ยวในช่วงนี้อาจจะเที่ยวไม่ได้แล้วครับถือว่าผิดกฎหมายโอกาสท่านที่จะ โดนจับผิดกฎหมายมีมากที่สุดนะครับเตือนไว้ก่อนนะครับอย่าได้ประมาทนะครับอย่าได้ประมาทมาดูเรื่องการเงินการทองครับตนุกุลุมฮะช่วงนี้ดาวการเงินการทองสภาพคล่องก็เปิดอยู่แล้วนะครับ เปิดอยู่แล้วอุปสรรคมีมากพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนนะครับปัตตนิมรณะสุภกรรมะตนุกุดุมภะสัจจะพันธุปุตตะอริปัตตนิปัตตนิคู่หุ้นส่วน ดาวคู่หุ้นส่วนตกมรณะครับดาวคู่สามีคู่ภรรยาตกมรณะไม่ค่อยราบรื่นนะครับ มีโอกาสพลาดพลาดแตกแยกหย่าร้างมีมากที่สุดในช่วงนี้นะครับนะอุปสรรคติดขัดหนักที่สุด ดาวดวงสองดวงนี้ตกมรณะครับนะดาวคู่หุ้นส่วน ดาวคู่หุ้นส่วนตกมรณะดาวพฤหัสนี้ครับตกมรณะตกมรณะไม่ราบรื่นเท่าที่ไม่ราบรื่นไม่ส่งผลให้ท่าน อ่าดีนะครับปัญหาเกิดขึ้นวุ่นวายหนักพอสมควรนะครับสำหรับคู่หุ้นส่วนไม่ควรที่จะลงทุนร่วมหุ้นธุรกรรมธุรกิจอะไรกับอะไรกับใครในช่วงนี้ควร save ตนเองด้วยนะครับ ควร save ตนเองควรระวังตนเองรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่ได้เป็นอยู่นะครับช่วงนี้นะครับ อ่าดูเรือนต่อไปครับปัตตนิบรณะสุภะ กัมมะหน้าที่การงานหน้าที่การงานคือดาวพฤหัสเดิมนะครับดาวการงานดาวพฤหัสเดิมตกมรณะ โอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานโอกาสออกจากงานจากการมีมากที่สุดนะครับ มีมากที่สุดเพราะว่าช่วงดวง จังหวะอ่าเป็นดวงช่วงจังหวะดวงดาวชะตาชีวิตไม่ค่อยสู้จะดีครับดาวพฤหัสย้าย โคจรตักมรณะดาวการงานตกมรณะตั้งแต่เดือน อ่ากลางเดือนมิกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นมาเลยครับจนถึงเดือนกรกฎาคมกลางเดือนกรกฎาคมนะครับช่วงนี้ช่วงนี้โอกาสออกจากงานจากการย้ายงานย้ายการหรือ อ่าถูก ยกเลิกจ้างว่าจ้างอ่าก็คือมีมากที่สุดนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนครับอ่าเรือนต่อไปครับลาภะโชคลาภโชคลาภการเงินการทองโชคลาภดาวโชคลาภก็ไม่ค่อยสู้จะดีเท่าที่ควรครับดาวโชคลาภ นะครับดาวโชคลาภการเงินการทองได้มาโชคลาภลาภลอยได้มาก็ได้มาก็หมดไปเลยครับนะถ้าเกี่ยวกับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ต้อง ลองดูนะครับถ้าเลขมงคลกับตัวท่านเองคือเลขหกกับเลขแปดครับดาวหกกับดาวแปดคือเลขหกกับแปด อ่าเสี่ยงลอตเตอรี่สัก ใบสองใบก็แล้วแต่สมาชิกนะครับเนี่ยเป็นเลขมงคลกับชีวิตคือ หกกับแปด แปด หก หก แปดจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งก็ อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับถ้ามีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เสี่ยงโชคเลขมงคลตัวนี้ไว้นะครับหกแปดแปดหกนะครับนี่คือสำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนนะครับมาดูทักษะวันเกิดประกอบคู่กันนะครับทักษะวันเกิดไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์คือบริวารบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ วานอายุเดชศรีมูล อุตสาหะคนเกิดวันอาทิตย์บริวารก็ส่งผลดีครับแต่ดาว มูละดาวอุตสาหะหน้าที่การงานตกมรณะโอกาสเปลี่ยนงานเป็นการโยกย้าย อ่าเปลี่ยนงานถูก ถูกเลิกว่าจ้างงานมีมากที่สุดนะครับ งานแคนเซิลนะทุกสิ่งทุกอย่างการติดต่อทำการข้อทำบน ถ้าเป็นผู้ที่ทำงานหน่วยงานกินเงินเดือน บริษัทเอกชนโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานมีมากที่สุดหรือ โอกาสที่จะลาออกจากจากงานจากการมีมากที่สุดนะครับในช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนี่ครับมีโอกาสโยกย้ายนะครับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน จะรับสับเปลี่ยนถ้าคนทำงานหน่วยงานของ รัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐบาลก็ ข้าราชการก็โอกาสที่จะสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานมากที่สุดนะครับ วันต่อไปครับวันจันทร์ครับบริวารอายุเดชศรีมูละ อุตสาหะมนตรีกาลี วันจันทร์วันอายุเดชศรีมูละ ดาวเดชเสียดาวสีเสียดาวมูละเสียโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางไกล มีมากเช่นเดียวกันนะครับคนที่เกิดวันจันทร์ครับ ดาวมนตรีวานอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีดาวการงานก็ส่งผลดีครับ มีโชคลาภเกี่ยวกับตำแหน่งที่การงานโชคลาภลอยเกิดขึ้นนะครับก็เสี่ยงโชคไว้นะครับ เสี่ยงโชคไว้หกแปดแปดหกครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ อาจจะเป็นวันที่ สองหรือวันที่สิบหกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเลขมงคลสำหรับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ คนที่เกิดในวันจันทร์ดาว วานอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรีหน้าที่การงานงานจากแดนไกลเดินทางไกลนะครับดาวมนตรีเพศตรงข้ามบททำค้ำจุนนะครับ เพศตรงข้ามบททำค้ำจุนหรือว่าโอกาสท่านที่จะมีโชคมีลาภ สัตว์สองเท้ามีมากที่สุดนะครับอาจจะได้คู่ครองมีมากที่สุดอาจจะ พบรักมีมากที่สุดในช่วง เดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับราศีเมถุนนะครับ วันต่อไปครับ วันอังคารครับบริวารอายุเดชศรีมูระอุตสาหะวานอายุเดชศรี วานอายุเดชศรีดาวเดชดาวเดชเสียดาวสีเสียตกมรณะ มูระอุตสาหะ มูระ อุตสาหะ วานอายุเดชศรีมูระอุตสาหะมนตรีกาลีนะคนที่เกิดวันอังคาร ดาวเดชเสียนะครับดาวเดชตกมรณะคือดาวเสาร์ดาวสีตกมรณะไม่ประสบความสำเร็จนะครับไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับวานอายุเดชศรีมูระอุตสาหะ มูระโอกาสเดินทางไกลมีมากนะครับเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนหรือโอกาสไปต่างจังหวัดมีมากที่สุดอุตสาหะเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับโอกาสถูกส่งตัวไป ดูงานดูการมีมากที่สุดในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันต่อไปครับวันพุธกลางวันครับ พุธกลางวันบริวารอายุเดช คนที่เกิดพุธกลางวันสุขภาพไม่ดีครับบริวารอายุอายุตกมรณะนะครับอายุตกมรณะวานอายุเดชศรีมูละ อ่า อายุตกมรณะในคืนนี้ดาวเสาร์นะครับดาวอายุดาวอายุจรนะครับดาวอายุจรตกมรณะสุขภาพไม่ดี ให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนด้วยนะครับ คนที่เกิดพุธกลางวันครับระวังโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน อายุจรตกมรณะก็จะส่งผลท่านให้มีสุขภาพ ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับสำหรับพุธกลางวันนะครับ วานอายุเดชศรีมูละ ดาวสีดาวพระดาวราหูเป็นดาวสี ดาวสีคือส่งผลสำเร็จไหมในที่นี้ก็คืออาจจะมีส่งผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภสัตว์สองเท้านะครับอาจจะได้คู่ครองฉับพลันกระทันหันนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับต่อไปวันเสาร์นะครับคนที่เกิดวันเสาร์ราศีเมถุนครับวันเสาร์บริวารอายุเดชศรี คนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันเสาร์ บริวารตกมรณะ อายุตกมรณะฉะนั้นสุขภาพไม่ดีครับคนที่เกิดวันเสาร์ ควรที่จะงดและดื่มกินเที่ยวเล่นนะครับสำหรับที่เกิดวันเสาร์นะครับวันอายุเดชสี ดาวเดชดีดาวสีดาวสีดีส่งผลให้ท่านได้โชคลาภสัตว์สองเท้าได้คู่ครองมาเข้ามาพัวพันในชีวิตวุ่นวายอีกระลอกหนึ่งนะครับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับวันอายุ ดาวสุขภาพเสียนะครับสุขภาพเสียเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเจ็บไข้ได้ป่วย ควรงด จากการดื่มการกินการเที่ยวการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับช่วงจังหวะดวงดาวชะตาชีวิตของท่านไม่สู้จะดีเท่าที่ควรครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองชีวิตไม่ราบรื่นนะครับไม่ราบรื่นนะไม่สุขสมหวังเท่าไม่สุขสมหวังนะครับมีปัญหาอุปสรรคกับชีวิตของท่านนะครับคนเกิดวันเสาร์นะครับ วันต่อไปครับวันพฤหัสครับบริวารอายุเดชศรีมุลอุสหมนตรีกาลีคนที่เกิด วันพฤหัสก็คือบริวารตกมรณะบริวารอย่าเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองมีการซ่อมแซมบำรุงข้าวของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เครื่องจักรเครื่องกลเครื่องยนต์นะครับวันอายุเดชดาวศุกร์คือเดชส่งผลดีนะครับดาวศุกร์คือเดชนะดาวศุกร์เป็นเดชให้ระวังถูกต้มถูกโกงถูกหลอกด้วยนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสครับเพราะว่าดวงชะตาชีวิตของท่านค่อนข้างที่จะ รับอาสาคนทั่วไปนะครับรับอาสาคนทั่วไปจะมีปัญหาภายหลังเดือดร้อนภายหลังนะครับ วันต่อไปครับวันราหูครับพุธกลางคืนครับบริวาร อายุเดชศรีหุระอุสหมนตรีกาลีคนที่เกิดวันราหูวันราหูกลับเป็นคนดวงแข็งครับปีนี้ครับวันอายุเดชศรีมูละ บุษหมนตรีกาลีนะครับคนที่เกิดวันราหู ก็ยังก็ยังผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ครับวันราหูพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ คนที่เกิดพุธกลางคืนให้ระวังเรื่องมีคู่ซ้อนเข้ามาครับเพราะว่าอิทธิพลของท่านเองนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืน และมีดาวศุกร์โคจรทับเกาะกลุ่มลักษณะเกิดท่านอยู่ตรงนี้ในราศีเมถุน มีอุปท่านจะมีปัญหาวุ่นวายชีวิตชีวิตคู่ครองชีวิตความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีคู่เพิ่มขึ้นมาอีกมีปัญหาวุ่นวายครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับในช่วง ในช่วงปัจจุบันนะครับเดือนพฤษภาคมนับนะมีทั้งผลดีกับผลไม่ดีครับแต่ผลดีเกี่ยวกับโชคลาภลอยจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับเลขมงคลก็คือเลขแปดหกหกแปดนะครับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ วันต่อไปคือวันศุกร์นะครับบริวารอายุเดชศรีมุลสหมนตรีกาลีคนที่เกิดในวันศุกร์นี่ไม่ดีนะครับดาวราหูเป็นดาวกาลีทับลัคนาเกิดเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับถูกต้มถูกหลอกถูกโกงถูกทรยศถูกหักหลังมีหมดเลยนะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับบริวารอายุเดชศรีมุลอุตสาหมนตรีนะอุตสาหะหน้าที่การงานก็เสียตกมรณะครับโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานมีมากที่สุดหรือโอกาส อยู่ๆก็ตัดสินใจลาออกจากงานมีมากที่สุดนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ครับไม่จิตใจไม่นิ่งพอดีควรนะครับนี่เป็น ทั้งแปดวันนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันศุกร์ผมก็ได้วิเคราะห์ ตามทักษะวันเกิดและลัคนา เกิด ราศีเมถุนให้ท่านสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมมาตามดวง ได้ดูเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในช่วง วิกฤตของโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนรุมเร้ากับ วงมนุษย์ทั่วโลกอยู่นะครับในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามและชมมาตามดวงชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามและชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามและชมมาตามดวง มีสุขภาพแข็งแรงผ่านพ้นมรสุม อุปสรรคโรคภัยพิบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้คือโรคโควิดให้ผ่านพ้นไปทุกๆคนนะครับขอให้สุขภาพอายุยั่งยืนทุกคนประกอบอาชีพการงานใดก็มีความราบรื่นความสมหวังความสุขความเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ